Welcome to Mintsher Channel.
สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Tiny Town อีกแล้ว ใน part นี้เนี่ยเราก็ได้ไปอัปเดตนะคะทุกคน Granny's Cookbook มาซึ่งนางก็ยังคงทำอาหารไม่ได้อยู่อะทุกคน ซึ่งมินก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร มันจะมีเป็นแค่บางเมนูเท่านั้นนะคะทุกคนที่แบบทำได้อะเนี่ย อันนี้คือคลิกกลับไปทำต่อได้ใช่ปะแต่อันนี้คือเอาไปทิ้งเลยอะไหนดูซิเดี๋ยวเราลองซื้อเป็นแบบเอาเตานี้ลบทิ้งนะคะทุกคนเราจะซื้อเป็นเตาที่ มัน เหมาะกับการทำอาหารของฮีมากกว่านี้ ซึ่งเราจะใช้อันนี้เลยแล้วกันเนอะทีนี้ก็ได้อยู่นะดูเข้ากับเคาน์เตอร์นะคะทุกคน แล้วเราก็ลองมาดู ว่าเราทำอะไรได้ นี่ไงมีพวกเค้กนะคะทุกคนลองทำเป็น caramel apple cake อันนี้ดู มันจะต้องแบบขายอาหารได้บ้างอะ่ะ โอเคทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมากั้นบริเวณข้างบนตรงนี้ จากนั้นหลังคาตรงนี้นะคะทุกคน เราก็เอาขึ้นไปต้องทาสีด้วยนะคะ ทาสีไปก่อนเลยแล้วกัน ตอนนี้เราเหลือเงินอยู่แค่ ห้าพัน เท่านั้นค่ะ จากการ <laughs> เอาไปทำกำแพงเนี่ย คือโอ้โห อันนี้มันก็ออกเทาๆอยู่นะคะทุกคน เราใช้เป็นสีนี้ไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ ตรงนี้แย่มาก เฮ้ย แต่ตรงนี้มินว่าจริงๆเราทำเป็นแบบกระจกก็สวยดี หรือไม่ก็ตรงนี้นะคะ ก็ทำเป็นกระจกก็สวยดีเนาะ ขอแวะแบบใช้ระแนงไม้นะคะทุกคน นี่นี่นี่อันนี้เลย เราจะทำไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ หลังคาด้านบน เราก็ใช้อันนี้ปูไปเลยค่ะทุกคน โอเค อันนี้เราก็ยืดออกมานิดนึง นี่เราก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วค่ะ ซึ่งมันเหมือนกับว่ามันจะอัปเดตแล้วมันจะมีวอลเปเปอร์ที่เป็นของภาคหลักใช่ไหม หน้าต่างหน้าใจอะไรแบบนี้ทุกคน อันนี้แหละคือสิ่งที่แบบรอคอยที่สุดแล้วใน The Sims นะคะ เมื่อก่อนอะตอนแบบเด็กๆอะมันจะชอบโหลดเป็น feel แบบหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบไม่มีขอบแบบเนี้ยมาใช้ในซิมในซิมสามหรืออะไรสักอย่างอะทุกคน ซึ่งตอนนี้คือเรามีแล้วค่ะ เรามีเป็นของตัวเองละ นี่เรากดใช้ไปเลย ขอแวะฝาก อี เอ Creator Code Mintsher ค่ะทุกคน
ซื้อ The Sims สี่ อย่าลืมใช้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ตรงเนี้ยจริงๆคือแบบได้เลยอะใช้เป็นหน้าต่างอันนี้ใช่ปะ ตรงเนี้ย ก็สวย แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะคะ เราลบตรงนี้ทิ้งเลย เราหันเตียงไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ คือตรงนี้เนี่ย พอเรากั้นเอารั้วกั้นใช่ปะทุกคนปกติแล้วอะคือมันจะต้องทุบตรงนี้ออกได้ แต่ทีเนี้ย มันทุบไม่ได้ เรากั้นนางไว้เป็นแบบนี้แล้วกันนะคะทุกคน เฮ้ย นี่ไง ได้วิธีกั้นรั้วแล้วค่ะทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็น บั๊กหรืออะไรหรือเปล่าอะตั้งแต่อัปเดตคือมันเป็นบั๊กบ่อยมากใช่ปะเดี๋ยวมินทำให้ดูนะ คือปกติแล้วเวลาเรากั้นรั้วตรงเนี้ย มันจะสามารถแบบว่าคลิกได้ใช่ไหมทุกคนทีเนี้ย <laughs> โมโห ลบตรงนี้ทิ้งแม่งเลย แล้วก็เราลบตรงนี้ทิ้งใช่ปะ จากนั้นนะคะก็ ตีกำแพงได้เลยนี่ แล้วมันก็ไม่มีพื้นตรงนี้แล้ว คือ งงมากว่าทำไมถึงทำไม่ได้ ซึ่งปกติแล้วว่ามันจะต้องแบบทำได้ ความมินิมอลสีเทาหรือว่า industrial ไหนเราลองไปกรองของแบบ industrial ดูนะคะ นี่มันจะมีความไฟอะไรอย่างนั้น แล้วก็มีความอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราใช้อันนี้แน่นอนค่ะ แล้วก็มีไฟอันนี้ด้วยนี่ เราเอาไว้แบบข้างล่างตรงนี้โซนครัวจริงๆเราใช้เป็นอันนี้ก็ได้อยู่นะคะ แล้วก็มีพวกแบบ อะไร feel นี้ทุกคนเฮ้ยเราเอามาติดตรงคานอย่างนี้น่ารักดีอ่ะ อันนี้ได้อยู่นะ เราเอาขึ้นไปติดไว้จากชั้นสองนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ ติดไว้ตรงนี้ไปเลย ซึ่งห้องน้ำคือแบบเล็กมากอะทุกคน เราขยายน้องเขาไปสักหนึ่ง step ดีกว่าเนอะ แล้วครัวก็เป็น feel แบบเล็กๆประมาณนี้นะคะ นี่เราใช้อ่างล้างมือเป็นอันนี้ก็ได้ค่ะทุกคน เราใช้เป็นกำแพงนี้นะคะ ส่วนพื้นเนี่ยเดี๋ยวเราใช้เป็นสีแบบสีเทาละกัน อันนี้ละกันทุกคน โอเค ตรงนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราใช้เป็นอะไร feel แบบ อย่างนี้ไหม มีความนั่งบาร์อะไรอย่างนี้ได้ นี่ใช้เป็นเก้าอี้ตัวนี้ไปเลยนะคะ สีดำโอเค สองพันนี้นั้น เราเก็บไว้ก่อนให้นางทำอาหารก่อนค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ซื้อถังขยะก่อนค่ะทุกคนถังขยะอันนี้ไปเลย หนึ่งพัน เราใช้สี สีขาวละกันเนาะ มาค่ะเราให้ฮีทำขนมต่อเลย ซึ่ง ลูกของนางก็คือวันนี้ยังไม่ได้แวะไปหาเลยค่ะ นี่ caramel apple cake นะคะ เสร็จแล้วแล้วเอาใส่กระเป๋าไว้ก่อน แล้วมันก็จะมีอาหารอยู่ในนี้ด้วยหนึ่ง ซึ่งอันนี้โอ้โหนางกินไปแล้วชิ้นหนึ่งเดี๋ยวตีเลยเฮ้ย กินได้ไงจะเอาไปขาย เดี๋ยวเราให้นางเอาไปวางขายก่อนแล้วกันนะคะ ตรงนี้ มาโอเค คุณลูกค้ามาแล้วนะคะ เราโน้มน้าวให้ซื้ออันนี้ขายได้แบบหนึ่งร้อยยี่สิบอะทุกคนมีแปดชิ้นนะคะ อันนี้นางกินไปชิ้นหนึ่งเหลืออยู่เจ็ดชิ้น เฮ้ยโอ้โหแล้วเขาซื้อด้วย my god สำเร็จไปแล้ว อุ๊ยเดี๋ยวนะ ขนมมาหาค่ะทุกคนซื้อป้าจาที่รัก อือหือขายออกไปอีกแล้วค่ะ คือนางตอนนี้คือโน้มน้าวใครเขาก็ซื้อไปหมดเลยค่ะทุกคน สามพันหนึ่งแล้วอะโอ้โหลูกค้าซื้อกันแบบยืนกินกันตรงนี้เลย อันนี้ตอนแรกคือมันเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วอะ <gasps> แล้วเค้กสองก้อนนี้ก็คือหายไปแล้วค่ะ เกินกว่าครึ่ง อุ้ยผู้มาใหม่ที่โดดเด่นคิรินเริ่มต้นเข้าสู่เส้นทางดาราฮีได้รับคะแนนเกียรติยศเป็นครั้งแรกของฮีสำหรับเก็บไว้คะแนนเกียรติยศสามารถใช้ซื้อ fame สิทธิพิเศษภายใน Fame Info Panel อย่างไรก็ตามสำหรับการค้นพบเกียรติยศของฮีทำให้ตอนนี้ที่หวั่นไหวต่อการพัฒนาเกลียดประหลาดพฤติกรรมแปลกๆที่ถูกทำให้เป็นรูปเป็นร่างจากการกระทำของฮี ได้เป็นเซเลบริตี้จากการขายได้ด้วยเหรอทุกคน นี่ไงเค้กคุณย่า feel นั้นค่ะทุกคนขายมามากกว่าสามสิบปีอย่างนี้นี่ค่ะยืนขายกันให้วุ่นซึ่งเค้กตอนนี้หมดไปแล้วก้อนหนึ่งค่ะทำเป็นเล่นทุกคนตอนนี้ขายมานะคะจากเงิน สองพัน มีเป็น สี่พันแปดร้อย แล้วว่ะเหลือเมนูสุดท้ายของวันนี้ซึ่งยีไม่ไหวแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวเราให้นางขึ้นมาพักผ่อนก่อนค่ะทุกคนแล้วการป่วยของคิรินนะคะทุกคนก็เหมือนว่าจะหายแล้วนะตอนนี้เหมือนแบบไม่มีอาการป่วยอะไรแล้วค่ะอุ๊ยเค้กน่ารักมากอันนี้เก็บใส่เป๋าก่อนแล้วก็ขนมโทรมานะคะฉันเป็นพ่อแม่ของเด็กวัยต่อแตะที่เพิ่งได้รับการอุปการะคิรินฉันตื่นเต้นมากแต่ก็ประหม่ามากด้วยถ้าคุณมีเวลาว่างคุณจะแวะมาไหมก็คือจะให้ไปหาใช่ปะ <laughs> เมียอันดับหนึ่งค่ะเมียต้องมาก่อนตอนนี้เดี๋ยวนะทุกคนเด็กคนนี้มาไงอะเฮ้ยนางรับอุปการะเด็กมา <laughs> โอ้ my god ลูกแล้วใครแต่งหน้าให้หนูอ่ะเรามาเปลี่ยนลุคให้น้องดีกว่าน้องเป็นผู้ชายเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าขอเปลี่ยนเพศให้น้องได้ไหมขอแบบชายคนหญิงคนนะทุกคนก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนผิวให้แบบประมาณนี้แล้วก็ผิวเด็กอะไรอย่างนี้ใช่ปะจริงๆความอะไรแบบนี้ก็ได้อยู่อ่ะเราเข้มเป็นแบบนี้ไปเลยนะคะอุ้ยผมน่ารักทั้งนั้นเลยนี่อุ้ยอันนี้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 น่ารักมากชุดเด็กโอ้โหความเกาะอกความแบบมีลายเสือลายอะไรอย่างนี้ด้วยอุ้ยดอกไม้อันนี้น่ารักดูแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบไปเลยจากนั้นชุดเป็นทางการมีอะไรบ้างลูกเฮ้ยโอ้โหมีอยู่นะอันนี้น่ารักทุกคนใส่เป็นแบบสีม่วงละกันแม่นางเป็นแบบความม่วงนะคะทุกคนนอนของเด็กจิ๋วเหรอมีความอะไรอย่างงี้เป็นซีซีแล้วก็ชุดนี้เฮ้ยแล้วก็ชุดนี้ไงเอาเป็นสีนี้แล้วกันเหมือนแบบแมวส้มน้องชื่อแลนซ์นะคะทุกคนโอเคดูดิน้องแมวตุ๊กตาเห็ดมาเล่นซึ่งเราขยายไซส์ใหญ่มากเลยอ่ะนี่มาทำความรู้จักกับน้องหน่อยลูกเอ้ยโอ้โหแม่ทำไมปล่อยลูกไว้แบบนี้อ่ะเอานมให้น้องกินหน่อยพ่อพ่อมาดูแลน้องหน่อยนี่ค่ะให้คุณพ่อเขาป้อนนมไปไม่รู้สึกว่าแบบอยากให้ Tiny Town อะไรอย่างเงี้ยมีแบบคู่รักกันนะคะแล้วก็มี baby อะไรอย่างงี้ที่ไม่ได้แบบเริ่มต้นจากการเป็นคู่กันมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบเออมีความสัมพันธ์อะไรอย่างงี้กันใน Tiny Town ด้วยค่ะก็เลยแบบให้นางมาคู่กับขนมเลยนี่ทุกคนน่ารักมากดูน้องอยู่ข้างหลังด้วยอ่ะทำอาหารไหมทำอาหารมาทำอาหารก็พอได้ปะปรุงอาหารชั้นเลิศอันนี้สี่สิบเค้กผลไม้นี่โอ้ทุกคนอยู่บนหลังพ่อแบบนี้เลยเป็น feel แบบคุณพ่อมือใหม่แต่น้องคืองอแงไม่ไหวแล้วอะดูดิเอาหนูลงเอาหนูลงพ่อฮะเอาหนูลงเดี๋ยวเราเอาคาวินนะคะกลับบ้านด้วยแล้วกันเนอะมาเอาขนมมาบ้านด้วยเลยแล้วกันเอาน้องแลนซ์มาด้วยแล้วกันมามาอยู่ที่บ้านเราบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารทำขนมกันต่อค่ะทุกคน tiger cake ไปเลยแล้วกันนี่โอ้โหคุณพ่อก็คืออุ้ม น่ารักมากเลยอ่ะ กระเตงลูกไปด้วยทุกที่ นี่โอ้โหทักษะการปรุงอาหารนะคะ ขึ้นไปเลเวลหกแล้วอะ tiger cake เราเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วก็เอ่อมีอะไรทำเพิ่มได้อีกบ้าง woodland อันนี้ทุกคน เดี๋ยวเราทำไปอีกสักก้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมทุกอย่างให้มันเขียวๆ แล้วออกไปขายอาหารกันต่อดีกว่า ตอนนี้คือมีเงินอยู่ ห้าพัน คิดว่าแบบซื้อทีวีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือหมดตูดแล้วแน่นอน ให้นางมาเข้าห้องน้ำอาบน้ำอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ อาบน้ำไม่ได้ด้วย ซิมคุณไม่สามารถถอดเสื้อผ้าต่อหน้าเด็กได้ โอ้โห แล้วขนม เฮ้ย เขาวิ่งไปไหนอะคิดว่าควรจะไปได้แล้วล่ะ คือน้องกลับบ้านแล้วน้องวาร์ปหายไปแบบนั้นเลยทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราให้คิรินนะคะ อาบน้ำก่อน มาค่ะ ทุกอย่างเขียวกำลังเป็นไปได้ด้วยดีเนี่ย เราก็มายืนขายของกันต่อเลยค่ะ วันนี้คือมีเค้กแบบฉ่ำๆเลย มีแต่เค้กเท่านั้น นี่เราล่อซื้อคุณลูกค้าไปก่อนเลย แล้วก็คุณลูกค้าก็แบบ ซื้อเค้ก โอ้โห ยืนกินกันตรงนี้ เดี๋ยวเราซื้อไอ้นี่ไหมทุกคน โต๊ะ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  อันนี้ก็ดีอยู่นะทุกคน แล้วก็มีอันนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ว่าเราจะใช้เป็นแบบอะไรอย่างงี้ ซึ่งเรามีร่มอยู่ตรงนี้ด้วยใช้เป็นอันนี้แล้วกันเนอะโห โต๊ะตัวละสองร้อยเลยเหรอ เก้าอี้ก็มีเป็น feel แบบอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน มันก็ดูเหมือนแบบเก๋ๆข้างทางดีนี่ เราตั้งไว้แบบนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ร่มเสียบไว้ตรงกลางอย่างนี้ก็ได้อยู่ เออ เลิศว่ะ ขายเมล็ดพืชได้สองซองเลยเหรอ นี่เราเอาออกมาวางให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้มีเงินอยู่ ห้าพันเก้าร้อยละ เดี๋ยวทำไมตัวแดงแบบนั้นน่ะ เมื่อไหร่ขนมจะหายอ่ะทุกคน แล้วตอนนี้ก็คือยืนขายนะคะ มาเป็นรอบที่สองแล้วค่ะทุกคน โอเค แล้วตอนนี้คิรินก็คือรู้สึกอึดอัดมากเกินกว่าที่จะแบบ ยืนขายอาหารแล้วทุกคน โอเค เราเลิกก่อนเวลาไปเลยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมินจะ ทำตรงนี้นะคะ ทุกคนให้มันเป็นแบบขั้นขึ้นมาด้วย อันนี้หนึ่งขั้น ตรงนี้จริงๆเราก็ใช้เป็นแบบนี้ได้ เออ จัดไป นี่เราปูไปทั้งแถบแบบนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าซื้อทีวีก่อนเลย เพราะว่าทีวีเนี่ยมันค่อนข้างแพงใช่ป่ะทุกคน เราจะได้แบบรู้ว่าเราต้องหาเงินเพิ่มอีกเยอะน้อยแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเป็นตู้อยู่ใต้บันไดนะคะ นี่เราจะวางไว้แบบนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนสีน้องเขาค่ะทุกคน คือมีบ้านมานานแล้วแหละ แต่คือ <laughs> ไม่ซื้อทีวีให้นางสักที เอ้ยนี่ไง มีตัวนี้ ตัวนี้มันก็เหมือนจะเทาอยู่ทุกคน แต่ถ้ารู้สึกว่าเทาเหรอ คิดว่าใช้เป็นตัวนี้ดีกว่านะคะ นี่ แล้วก็ซื้อเป็นแบบเตาผิงอย่างนี้นะคะทุกคน เอาไว้ให้นางด้วยสักอันหนึ่ง พรมเหรอทุกคน อันนี้ก็ดูแบบ สวยดีนะคะ ส่วนด้านหลังกำแพงตรงนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาแบบระแนงไม้อันนี้มา เราปูไว้ตรงนี้ จริงๆเราใช้เป็นอะไรแบบนี้ก็ดูแบบดูสวยดีนะทุกคน ติดไว้ให้นางเป็นความแบบกลมๆ อย่างเงี้ย ติดตู้สักนิดนึงมะ ตู้ความเทา ฟิลนี้ก็สวยอยู่ทุกคน เราติดไว้แบบฝั่งนี้ แล้วก็เอาอันสั้นมาติดอย่างนี้ แล้วก็เอาอันใหญ่ มาติดอย่างนี้อีกทีหนึ่งได้ปะขออนุญาตใช้เป็นม่านซีซีแบบนี้นะคะชอบม่านแบบนี้มากโอเค แล้วก็ขอใช้ความพื้นแบบซีซีอะไรอย่างนี้ทุกคนปูไว้ตรงนี้จริงๆเราใช้เป็นสีแบบเทาๆอย่างนี้ก็เก๋ดีตังอ่ะคือ <laughs> จะหมดละไม่เป็นไรเรายังแบบพอมีเงินที่จะทำเค้กอยู่ค่ะซึ่งมันมีอันนี้ใช่ปะเราแช่ตู้ไว้ก่อนคือตอนนี้อ่อมอ่อมจริงแดงมากทุกคนดูดีคือแบบหน้าต่างกระจกอะไรอย่างเงี้ยคือโอ้โหสุดยอดเดินลงบันไดแบบมีคลาสทุกคนรู้สึกแบบชอบมุมนี้มากเลยอ่ะทุกคนดูดี เอาเดี๋ยวนะชีจีจี้มาหาค่ะเชิญเข้ามาก่อนมา แล้วชีคือไปวิดพื้นแล้วหนึ่งเดี๋ยวเราทำอาหารให้จีจี้กินด้วยแล้วกันพาสต้าหอยแครงโอ้ยอยากกินหอยแครงเลยขนาดสี่จานก็พอแต่พอทำอาหารเสร็จแล้วก็คือจีจี้กลับบ้านไปแล้วค่ะทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรากินเองแล้วกันเนอะมาค่ะเรามายืนขายอาหารกันต่อค่ะทุกคนตอนนี้คิรินดูเหมือนว่าจะป่วยอีกแล้วอ่ะเนี่ยทุกคนดูดิตัวคือเป็นลอยๆแบบนี้คือมีแค่วันสองวันที่นางปกตินะคะแล้วก็กลับไปป่วยอีกแล้วอู้ อาหารมื้อหรูหรานี่คือสามร้อยยี่สิบเลยอะทุกคนขายไอ้นี่ก่อนเมล็ดพืช นี่โอ้โหสามร้อยยี่สิบโอ้โห คุณลูกค้าคะพ่อค้าเริ่มแบบจะป่วยจะอ่อมแล้วนะคะตอนนี้คือพ่อค้าเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะช่วยกันอุดหนุนนะคะหายาค่ารักษาโรคค่ะอุ้ยทักษะสูงสุดเชี่ยวเชี่ยวชาญอะไรวะเชี่ยวชาญผู้ประกอบการแล้วทุกคน รอบแรกนะคะทุกคนเราขายไปได้ สองพันห้าร้อยสิบหก ซิมูเลียนอะ อาหารตุรกีอันนี้คือขายได้ หนึ่งพัน นะคะแล้วก็แปลงพืชเนี่ยขายได้แปดร้อยโอ้โหสุดยอด เอา ทีมฉันก็ไปอีกหนึ่งคนค่ะไปอาเจียนตรงนี้แหละหรือว่าเราจะต้องเดินทางไปที่แบบเมือง fairy แล้วจริงๆทุกคนอันนี้ขยะใครเขาเอามาทิ้งไว้แบบนี้วะเนี่ยสกปรกโสโครกมาก Tiny Town ของเราเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังเมือง fairy นี่แหละอินเนสกรีนนะคะทุกคนแล้วเราจะไปหาแบบ เหล่า fairy อ่ะที่จะ ช่วยเรารักษาอาการป่วยนี้เราจะเดินทางมาตรงแบบบริเวณแถวๆนี้นะคะไม่รู้สึกว่าแถวๆนี้เนี่ยคือมันแบบ มี fairy เยอะมากไปกับขนมเหรอฮาวินเอาไว้บ้านไหม เอาไว้บ้านแล้วกันนะคะทุกคนมาถึงปุ๊บก็คือเจอ fairy หนึ่งคนอยู่ตรงนี้เลยค่ะคนนั้นดูเหมือนแบบมีวิงวิงเลยอะทุกคนคนนี้ช่วยไม่ได้นะคะทุกคนแต่คนเนี้ย ดูแบบเป็นวิงวิงอะเหมือนเหมือนจะมีความชั่วร้ายยังไงก็ไม่รู้อะคนเนี้ยเดี๋ยวเราลองให้เขาแบบรักษาเราดูนะคะหรือว่าเราจะต้องแบบ ตีสนิทเฮ้ยเขาทำให้เราหายจริงทุกคนต้องหาคนที่มีความวิงวิงอะแต่เราเหมือนเราเลือกให้เขาช่วยขนมไม่ได้นะคะทุกคนคือสงสารมากเลยอะนางขุดแล้วเจอแบบองุ่น ขายได้นิดขายได้หน่อยทุกคน ดูซิมันจะเจออะไรปังๆอีกปะอันนี้เก้าขายไปค่ะ เดี๋ยวนะ ให้คุยไม่ดูซิมเลยโอ้โหสภาพ ฉี่รถตัวเองไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวนะเรา หิวปะหิวด้วยเราแวะสั่งอาหารกันหน่อยดีกว่าค่ะความ fairy ที่ไม่ได้เข้ากับคิรินเลย <laughs> แต่พายายขนมมาเดทก็คือดูดีนะทุกคนโอเคกลับบ้านนะคะมาอาบน้ำเนอะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปนอนค่ะแล้วก็ตื่นนะคะมาเพิ่มความสนุกกันโดยการดูทีวีค่ะ แล้วก็มายืนขายอาหารกันต่อเลยค่ะนี่อาจจะเป็นการขายอาหารรอบสุดท้ายของคิรินแล้ว อุ้ยเดี๋ยว สองพันสามร้อย ได้ ฮะเขาซื้อหมดเลยอย่างนั้นหรอทุกคนหมดจานอะไอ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 น่านาที่เป็นอาหารมื้อหรูหราของในซิมอะทุกคน เขาซื้อหมดเลยอะสองพันอะมีเงินแปดพันโอ้ยช่วงเวลาขายอาหารหมดแล้วนี่ไงมันเป็นอาหารตุรกีหรูหราทุกคนซึ่งมันขายได้แค่สองจานแต่มันสองพันเจ็ดร้อยเลยอะคืออะไรวะเขาให้ติปหรืออะไรอะเกินไปอะโอ้ยไม่ได้มาดูตรงนี้นานอะทุกคนคือมันตายหมดแล้วอะมากำจัดวัชพืชก่อนคิรินแล้วเน่าตายหมดแล้วว่าไม่กอด pop-up เด้งสิทธิพิเศษระดับผู้เชี่ยวชาญความพยายามทั้งหมดของคิรินกำลังรวมกันเป็น Mastery Perk ฝันเนรมิต หากคิรินทำต่อไปจะสามารถสร้างทักษะได้ในขณะที่นอนหลับผ่านการฉายภาพฝันเนรมิตของฮีคิรินควรปลดล็อก perk ฝันเนรมิตหรือมาอ้าวจัดไปค่ะ นี่ขายทั้งหมดไปเลย โอเคแล้วตอนนี้นะคะ หมื่นสามพัน นี้นั้นตรงนี้เนี่ยเราลบทิ้งไปเลยนะคะรั้วมินว่าเดี๋ยวเราหดตรงนี้ทิ้งก่อน แล้วก็เอาเจ้ากระจกอันนี้นะคะทุกคนมาวางไว้จะได้เป็นแสงธรรมชาติแบบที่มินชอบเลยอย่างนี้เนอะเราใส่ไว้แบบแค่สองอันอย่างนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้เราลากออกมา นี่ลากออกมาแบบนี้เลย ตรงหน้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราทำเป็น feel เหมือนแบบหลังคาไว้อย่างนี้นิดนึง ก็อันนี้เราตีปิดไป โอเคแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆมินอยากติดเป็นแบบระแนงไม้ค่ะทุกคน เราจะใช้เป็นระแนงไม้อันนี้เลยสีแบบ เทาๆอย่างนี้ แล้วก็ ติดไว้ยาวๆแบบนี้เลยดีไหม แล้วเราก็ลองทุบกำแพงทิ้งนะคะ นี่มันก็จะเป็น feel อะไรอย่างนี้ทุกคนเฮ้ยมันก็ดูดีอยู่นะเนี่ยแล้วเรายื่นตรงนี้ออกมาอีก อ่าแบบนี้แล้วก็หน้าบ้านนะคะของบ้านจีจี้อะไรอย่างเงี้ยมินก็จะพ่นเป็นสีแบบนี้เอาค่ะทุกคนเพราะว่ามันจะได้แบบ ประหยัดงบ ทีนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเอาเป็นแบบโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยอันนี้ดีเลยอ่ะ มีสีเทาอย่างนี้ด้วยทุกคนดูดิเฮ้ยจริงๆอันนี้เราเอาไปตั้งแบบตั้งตกแต่งได้เลยนะ เอาอุ๊ยเอาไปตั้งไว้ชั้นสองตรงนี้ดีกว่า หน้าต่างของคิรินนะคะติดไว้ฝั่งนี้เนาะโอเค จริงๆฝั่งนี้ก็แอบอยากติดเหมือนกันทุกคนติดไว้เป็นแบบ อะไรอย่างนี้เออสวยดีว่ะ นี่ชอบความสว่างมาก แล้วก็โต๊ะกินข้าวก็กรองเป็นสีเทาไปเลยนะคะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยมันใหญ่ไปเราใช้เป็นอะไรแบบนี้แทนแล้วกัน แล้วก็เก้าอี้ก็เป็นสีเทาด้วย เก้าอี้อันนี้ก็ดูเก๋ดีทุกคน เราใช้เป็นอันนี้ดีกว่า เราไม่ค่อยได้ใช้นะเก้าอี้อันนี้ แล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้ อันนี้เราลบทิ้งไปเลยแล้วกันตรงส่วนของบาร์นะคะ วางกระถางต้นไม้อันนี้ไว้ตรงกลางสักนิดนึง แล้วก็ตู้จริงๆ อันนี้มินว่าเราลบทิ้งไปเลยดีกว่า มันเป็นโล่งๆแบบนี้แหละดีแล้ว จากนั้นนะคะก็ติดความแบบกรอบรูปอะไรอย่างนี้ ติดไว้ตรงนี้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ โอเค ไว้ประมาณสองอันแบบนี้ค่ะ ตรงทางขึ้นบันได ด้านล่างเราก็ติดเป็นกรอบรูปอันนี้เลยค่ะ ทุกคนติดไว้แบบสี่อัน ด้านบนเราจะใช้เป็นความพรมกลมอันนี้นะคะ แล้วก็ใช้พรมขนสีดำอันนี้ วางไปอีกทีหนึ่ง แต่อยากให้น้องเขาอยู่ข้างบนน่ะ น้อง <laughs> น้องเขาไม่ยอมอยู่ข้างบนน่ะ ยกขึ้นมาหนึ่งทีได้ปะ ไม่ได้ว่ะ เอ้า โอเค โอเค วางไว้แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราเอาเป็นไฟอันนี้มาแขวนไว้ตรงปลายเตียงนิดนึงแล้วกันค่ะ แล้วก็ความลำโพงอันนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรา อุ๊ย จริงๆเราตั้งไว้ใต้ทีวีก็เท่ดีนะ แต่ <laughs> กินกับทีวีมาก เดี๋ยวเรายกทีวีขึ้นไปอีกนิดนึงละกัน นี่ โอเค โต๊ะกลางเราใช้เป็นอันนี้กับอันนี้ได้ไหม นี่เอามาแบบซ้อนๆกันนะคะ อันนี้เราย่อเล็กลง อย่างนี้ แล้วก็อันนี้เราใช้เป็นสีดำไปเลย จากนั้นเพิ่มความสดชื่นนะคะ ทุกคนด้วยแจกันนิดนึง กระถางต้นไม้แบบนี้อีกนิดนึง แล้วก็วางความแบบสมุดหนังสือนะคะ เอาไว้ตกแต่งตรงนี้ด้วย แล้วก็ใช้เป็นโคมไฟอันนี้นะคะ เอาขึ้นมาตั้งไว้บนโต๊ะนี้เลย จากนั้นนะคะ เราเอาม่านอันนี้เนี่ย มาติดไว้เลย ตรงบริเวณนี้ นี่ โอ้โห ทุกคนยังกับไม่ได้เล่น The Sims อะ พอมีแบบกระจกอันนี้เข้ามา สวยมาก ตรงนี้เราเอาเป็นแบบชั้นวางกระถางต้นไม้นะคะ ทุกคนเอามาวางเลย ต้นนี้หนึ่ง กระถางภาคหลักอันนี้อีกหนึ่งค่ะ แล้วก็เจ้าต้นนี้อีกหนึ่งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนะ เราขอเปลี่ยนสีน้องเขานิดนึง อุ๊ย นี่น่ารัก แล้วก็ตรงนี้เราก็ไม่ต้องติดม่านแล้วกันเนอะทุกคน ก็เอาหนังสือมาไว้ตามในชั้นอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่เป็น feel แบบตุ๊กตาอะไรอย่างนี้ อันนี้เหรอ เอ้ย อันนี้เท่ดี อันนี้เหมาะแก่ความแบบคุณผู้ชายอยู่ ระวังน้องเขาไว้ตรงนี้เลย โต๊ะอันนี้คือมันสวยมากทุกคน แล้วมิดก็อยากวางมากอะ หรือว่าเราจะย้าย เราจะเอาอันนี้มาใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาน้องคนดีนะคะ ขึ้นไปไว้แบบข้างบนอย่างนี้ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ ใช้เป็นอันนี้ไปเลย จากนั้นเราก็เอาเป็นราวอะไรแบบนี้ วางไว้อีกสักที่หนึ่งอย่างนี้ ก็ได้อยู่ แต่งไปแต่งมาตอนนี้คือเหลือเงินอยู่ <laughs> ห้าพันสามร้อย แล้วว่าโต๊ะข้างเตียงอะไรอย่างนั้นเราใช้เป็นสีขาวแล้วกันเนาะ วางแก้วค่ะแล้วก็มันมีอันนี้ด้วยทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปไว้ในห้องน้ำนะคะกระทะหรอ กระทะก็ตกแต่งตรงนี้ได้แล้วก็คุกบุ๊กเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ความตะหลิวนะคะนี่ ใช้เป็นสีอย่างนี้จากนั้นเราตกแต่งตรงนี้ด้วยแบบความกล้องอะไรอย่างนี้โอเค แล้วก็แว่นนะคะ จากนั้นม่านนะคะทุกคนเราก็จะใช้เป็นอันเดิมเลยเราใช้แบบอย่างนี้ให้มันทับๆกันไม่เป็นไรจากนั้นเราก็จะมาหาความรั้วนะคะรั้วบ้านให้คิรินกันหน่อยมันเป็นความดีบักแบบนี้ค่ะทุกคนจริงๆมินว่าอันนี้ก็ได้อยู่นะ ปูน้องเขาไปยาวๆเลยค่ะทุกคน ที่เลือกใช้กำแพงของดีบักเนี่ยทุกคนมันอาจจะไม่ได้สวยเท่ากับแบบรั้วใช่ป่ะแต่ว่ามันช่วยเราคุมงบได้ดีค่ะ นี่แหละถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงใช้ดีบักแล้วก็ด้านบนนะคะทุกคนเราใช้เป็นแบบระแนงไม้อย่างนี้ ติดไว้แถบหนึ่งไม่เป็น feel อะไรอย่างนี้ติดโคมไฟอันนี้ไว้หน้าบ้านด้วยค่ะโอเค แล้วก็ในห้องน้ำใช่ป่ะในห้องน้ำมินคิดว่า เราจะใช้ อันนี้เลยคิดนี้นะคะทุกคนในการแบบตกแต่งซึ่ง เราจะต้องมีหน้าต่างด้วยแต่ว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราซื้อของอย่างอื่นก่อนค่ะนี่กระจงกระจกมีความสีดำเราก็ติดไปแล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะคะทุกคนผ้าเช็ดตัวจริงๆเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนแล้วก็มันก็จะมีพวกความแบบชั้นอะไรอย่างนี้เราก็ ติดชั้นไปด้วยเลยค่ะ แล้วก็เอาของที่เราเตรียมไว้เนี่ยขึ้นมาวางผ้าเช็ดตัวก็ ไว้ตรงนี้เราใช้เป็นสีแบบเงินเงิน นี่โอเค แล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะคะก็วางไว้ตรงนี้เลยจากนั้นมันจะมีที่กั้นอันนี้นะคะทุกคนเราใช้เป็นสีดำแล้วก็ขยับฝักบัวมาไว้ตรงนี้เลยโอเค แล้วก็ส้วมอันนี้ทุกคนโอ้โหเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นความโสโครกโสโครกมากลบทิ้งก่อนอายคุณผู้ชมกระดาษทิชชู่แล้วก็อันนี้เป็นความแบบ แปรงขัดส้วมอ่ะเราก็เอาไว้แถวแถวฝั่งนี้แล้วกันโอเค ความต้นไม้อันนี้นะคะปลูกไว้แบบหน้าบ้าน สองฝั่งตรงนี้คืออะไรอะ ตกแต่งอย่างนี้เหรอ อ่า feel นี้ แล้วมีความแบบเทาดำอย่างนี้ด้วย เราออกมาตกแต่งแล้วกันเนอะเราจอดรถแบบหนึ่งคันนะคะเอาไว้ให้คิรินด้วยดีกว่าจอดไว้ตรงนี้เลยจักรยานนี่ไม่น่า <laughs> ไม่น่าจะต้องนะแล้วก็เดี๋ยวเราเอารั้วอันนี้นะคะมากั้นไว้ เป็น feel นี้โอเค แล้วก็ความต้นไม้อะไรแบบนี้ค่ะทุกคน วางไว้สองข้างแบบนี้แล้วกันเนอะจากนั้นคือฮีมีความแบบเป็นเชฟใช่ป่ะทุกคนเราจะติดอะไรอย่างนี้ไว้นะคะหน้าบ้านนางนี่เราติดไปเลยค่ะคนจะได้รู้ว่าอันนี้แหละคือบ้านของเชฟนะแล้วก็มีความเป็นแบบอะไรอย่างนี้ด้วยนี่ทุกคนนี่โอ้โหตั้งไว้แบบนี้ค่ะมีความเป็นเชฟ
ดีบักช่วยชีวิตไอ้มิ้นมันอีกแล้ว
นี่เราติดกันศาสตร์อันนี้ไว้อีกสักหนึ่งทีค่ะทุกคนหน้าบ้านเพิ่มความเก๋ไก๋เราใช้เป็นสีอ่าอะไรอย่างนี้สวยดี อันนี้เนี่ยเราเอาน้องเขาลงไปข้างล่างแบบนี้เลยแล้วกันนะคะทุกคนนี่ให้มันเป็น feel อะไรอย่างนี้ แล้วก็ทาสีพื้นนะคะ ให้มันมีความเป็นแบบหญ้าๆอะไรอย่างนี้ทุกคนแล้วเราก็เอาตะบองเพชรดีกว่าเอามาปลูกไว้นะคะ อย่างเงี้ย เอ๊แต่เดี๋ยวนะทุกคนจริงๆแล้วเราใช้เป็นพื้นนี้ดีกว่า นี่มันก็จะเป็น feel แบบอะไรอย่างงี้ทุกคนโอเค และแล้วบ้านของคิรินนะคะ ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ บอกเลยว่าใน part นี้เนี่ยการขายอาหารเนี่ยช่วยชีวิตที่ไว้ได้จริงๆ นอกจากการขายอาหารแล้วก็มี debug ค่ะที่ช่วยได้บ้างนิดหน่อย ด้านในบ้านนะคะทุกคนเดินเข้ามาก็จะเจอกับแบบโซนกินข้าวแล้วก็โซนครัวตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งเราสามารถมองออกไปเห็นบ้านของจีจี้ได้ ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะมีเป็นโซนนั่งดูทีวีค่ะ มีกระจกบานใหญ่แบบนี้เลย แล้วมินก็ชอบมุมนี้มากๆค่ะทุกคนเป็นโซนแบบทางขึ้นนะคะ ในห้องน้ำก็ตกแต่งไว้เป็นประมาณนี้ค่ะ เพิ่มหน้าต่างไปให้ด้วยแล้วคือแสงส่องลงมาตรงโถส้วมแบบสวยมาก ด้านบนชั้นสองนะคะ โซนห้องนอนก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ตรงหน้าบ้านนะคะ ทุกคนก็เพิ่มเป็นโต๊ะนั่งเล่นไว้ด้วยค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ มินและคิรินเนี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันกับซิมคนที่สี่นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I was a good girl, follow the rules, girl. Tried to make the whole damn world love me. But now I dance how I want, say what I mean. Got dreams too big to stay clean. Yeah, I was a good girl till I.